มาท่านอภิปรายถึงจำนำข้าวนี่ผมยังตกใจว่าท่านอยู่พรรคก้าวไกลหรือว่าอยู่กปปสกันแน่นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า ตัวนโยบายเหล่านั้นเนี่ยต้องย้อนไปในอดีตครับณณวันนั้นเนี่ย มันเกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรมากเพียงไรที่เขาได้รับเงินจากเช่นโครงการเช่นจำนำข้าวอย่างน้อยมันก็เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนทำให้พี่น้องเกษตรกรในวันนั้นเนี่ยเกิดความเข้มแข็งสามารถยืนได้ในลำแข้งของตัวเองลุกขึ้นมาได้อีกครั้งเพราะฉะนั้นเป็นนโยบายที่เป็นประโยชน์นะครับ วันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีภาระคงค้างมารัฐบาลชุดใดๆก็ตามเราก็มีความพร้อมครับในการที่จะเข้าไปดำเนินการรองรับในเรื่องของการ ในเรื่องของการที่จะไปแก้ไขไปไปปลดภาระหนี้สินเหล่านั้นซึ่งเป็นไปตามกรอบเวลาซึ่งมีข้อการตกลงกันระหว่าง ธนาคารรัฐต่างๆกับทางสำนักงบประมาณนะครับซึ่งภาระเหล่านี้ไม่ได้เป็นภาระที่เกินเลยต่อ เอส เอฟ ไอ ต่อสถาบันการเงินเหล่านั้นไม่ได้เป็นภาระที่เกินเลยต่อรัฐบาลที่จะไม่สามารถรองรับต่อภาระที่จะต้อง ชำระได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยังยืนยันครับว่ามาตรการ ผ่านธนาคารของรัฐหลายๆแห่ง ที่เรียกว่า เอส เอฟ ไอ เนี่ยยังมีความจำเป็นครับที่รัฐบาลยังจะต้องใช้ต่อในอนาคต เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มต่างๆนะครับออมสินก็คือเป็นผู้เป็นประชาชนรายย่อยธกสก็เป็นพี่น้องเกษตรกร นะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็ไปดูในเรื่องของบ้านของพี่น้องประชาชนที่มีรายได้ไม่มากนักนะครับเพราะฉะนั้นกลไกเหล่านี้ยังมีความจำเป็นที่ภาครัฐจะต้องเดินหน้าแล้วก็แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนต่อไปครับ ประเมินรายได้ที่ผิดพลาดนะครับโดยเฉพาะในประเด็นของการลดภาษีสรรพสามิตซึ่งได้กล่าวว่ามีการเสียสูญเสียรายได้ถึง หกหมื่น ล้านบาท นะครับขออนุญาตชี้แจงทำความเข้าใจว่าตั้งแต่รัฐบาลชุดปัจจุบันได้มีการเข้าสู่ตำแหน่งการบริหารราชการนะครับเริ่มมาตรการในเรื่องของภาษีน้ำมันดีเซลเนี่ยสองรอบครับรอบแรกวันที่ ยี่สิบ กันยายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสูญเสียรายได้ราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับรอบที่สองคือ ในช่วงถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ยนะครับสูญเสียอีกราวประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทรวมการสูญเสียรายได้จากภาษีสรรพสามิต จากมาตรการลดอัตราภาษีสรรพสามิตด้านพลังงานเนี่ยรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับไม่ใช่ หกหมื่น ล้านบาทแล้วก็ต้องเรียนว่าสำหรับรัฐบาลแล้วเนี่ยเป็นการสูญเสียรายได้ที่อยู่ในกรอบที่เราสามารถบริหารจัดการเพื่อไม่ให้การจัดเก็บรายได้เนี่ยพลาดเป้าสามารถทำได้โดยที่ไม่ได้มีปัญหาใดๆและที่สำคัญเป็น เป็นการสูญเสียรายได้ของรัฐที่รัฐบาลยินดีที่จะเสียครับเพราะว่าเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนที่จะต้องเป็นผู้ใช้น้ำมันเป็นผู้ที่จะต้องใช้น้ำมันในการ ผลิตในการ ใช้ประกอบ อาชีพรวมถึงดำรงชีวิตในประจำประจำวันทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลยินดีครับก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่จะเป็นปัญหาต่อการจัดเก็บแต่อย่างใด นะครับเรื่องที่สองครับมีข้อห่วงในเรื่องของ การเพิ่มขึ้นของหนี้สาธารณะและต้นทุนการกู้เงิน นะครับซึ่งประเมินว่าอาจจะสูงถึงร้อยละสิบของรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าทางกระทรวงการคลังเองนะครับเราได้ติดตามสถานการณ์รวมถึงติดตามความสามารถในการชำระหนี้นะครับเป็น debt affordability เนี่ยนะครับอย่างใกล้ชิดครับ โดยพิจารณาจากสัดส่วนของภาระดอกเบี้ยต่อประมาณการรายได้ประจำปีงบประมาณ เนื่องจากการกู้เงินเพิ่มขึ้น หรือปัจจัยด้านเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเนี่ยนะครับล้วนส่งผลให้ภาระดอกเบี้ยสูงขึ้นและ ส่งผลต่อการจัดสรรงบประมาณแต่จากการคาดการณ์ณสิ้นปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจะมีสัดส่วนภาระดอกเบี้ยต่อประมาณการรายได้ประจำปีงบประมาณอยู่เพียงแค่ร้อยละแปด โดยในระยะปานกลางเนี่ยภาระดอกเบี้ยต่อประมาณการรายได้ประจำปีงบประมาณจะยังอยู่ในกรอบมาตรฐานสากลที่กำหนดไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ได้อยู่ในจุดที่น่าห่วงแต่อย่างใดนะครับซึ่งเทียบเคียงกับระดับความน่าเชื่อถือ เชื่อถือนะครับ A ลบนะครับแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยก็ยังคงมีความ น่าเชื่อถือแล้วก็อยู่ใน จุดที่มีความสามารถในการชำระหนี้ในระดับสูงนะครับก็เป็นเป็นสถานการณ์ที่ปกติครับ ทั้งนี้รัฐบาลยังคงมีความจำเป็นครับในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณแบบขาดดุล ต่อไปในระยะปานกลางนะครับต้องเรียนว่าขณะนี้ประเทศไทยเนี่ยยัง อยู่ในภาวะที่น่าเป็นห่วงนะครับยังไม่ได้ฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิดอย่างสมบูรณ์นะครับกลไกในการที่จะใช้ รายจ่ายของภาครัฐในการกระตุ้นเศรษฐกิจในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของ จี ดี พี เนี่ยยังเป็น <coughs> กลไกที่มีความจำเป็นนะครับเราก็มีการวางกรอบไว้ว่าในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นการวางแผนระยะการคลังระยะปานกลางซึ่งยังคงเป็นในแบบขาดดุลเพื่อเพิ่มศักยภาพในการจัดเก็บรายได้เพิ่มความสามารถในการชำระหนี้ให้สูงขึ้นด้วยนะครับก็พร้อมกันนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลได้ดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้เพื่อบริหารจัดการความเสี่ยงแล้วก็ลดภาระดอกเบี้ยไปในขณะเดียวกันนะครับ ในส่วนของประเด็นในเรื่องของการใช้ กลไกตามมาตรา ยี่สิบแปด ของพรบวินัยทางการเงินการคลังก็คือเรื่องของการใช้ สถาบันการเงินของรัฐนะครับเป็นผู้ดำเนินการในนโยบายใดๆโดยที่รัฐบาลมีภาระหน้าที่ในการชำระคืนเนี่ยนะครับผมต้องเรียนว่าต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า สิ่งที่เรียกว่า เอส เอฟ ไอ หรือสถาบันการเงินแบบพิเศษเนี่ยนะครับภารกิจหน้าที่เขาโดยพรบจัดตั้งแต่ละ แต่ละแห่งเนี่ยมี วัตถุประสงค์ที่จำเพาะโดยเฉพาะการช่วยเหลือประชาชนนะครับจะไม่ไม่ปฏิบัติภารกิจ เหมือนกันกับทางธนาคารพาณิชย์ทั่วไปที่แสวงหากำไรนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นนกลไกที่สำคัญของรัฐบาลนะครับในการที่จะดำเนินภารกิจที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างเช่นที่ท่านยกตัวอย่างมาอย่างเช่นธกสเนี่ยนะครับก็เป็นนกลไกซึ่ง สำคัญมากครับในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรถ้าท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนต่างจังหวัดเหมือนอย่างผมเนี่ยนะครับผมอยู่เชียงใหม่เนี่ยนะครับเราจะรู้เป็นอย่างดีครับว่าธกสกับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีความใกล้ชิดแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาทั้งในเรื่องของ ความรู้ความเข้าใจทั้งเรื่องของ know how เนี่ยเป็น technical assistant นะครับไปเรื่องเรื่องของเทคนิคในการผลิตในเรื่องของการ finance ตัวเงินต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกนี้เป็นกลไกที่มีความจำเป็นนะครับและเราไม่ได้สร้างภาระจนเกินไปกับสถาบันการเงินเหล่านั้นนะครับผมต้องขออนุญาตชี้แจงแทน ธนาคารแห่งรัฐ ธนาคารในกำกับของรัฐหลายแห่งครับทั้งธกสทั้งออมสินทั้งอะไรต่างๆเนี่ยที่ท่านได้อภิปรายเนี่ยว่าไม่มีนะครับธนาคารภายใต้กำกับของรัฐที่จะไป ขูดรีดไปคิดดอกเบี้ยแพงๆกับประชาชนนะครับเราอยู่ในกรอบที่ เอ่อเรียกว่าทำภารกิจให้สำเร็จโดยที่ไม่เป็นภาระต่อ ตัวธนาคารภายใต้กำกับเหล่านั้นนะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ในจุดที่มีความเหมาะสมและถูกกว่าธนาคารพาณิชย์ทั่วไปด้วยซ้ำทั้งที่ต้องยอมรับความจริงครับว่ายกตัวอย่างอย่างธกสเนี่ย ลูกค้าของธกสคือเกษตรกรรายย่อยถ้าถามความเสี่ยง เดินเข้าธนาคารพาณิชย์เขาไม่ปล่อยกู้ด้วยซ้ำนะครับแต่เราเนี่ยยินดีที่จะทำเพื่อประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนตามภารกิจหน้าที่ที่ เอส เอฟ ไอ หรือสถาบันการเงินภายใต้กำกับประเภทพิเศษเหล่านี้แต่ละที่เนี่ยได้รับมอบมานะครับท่านได้อภิปรายในเรื่องของภาระเก่าก่อนนะครับว่าเป็น อดีตเบียดบังอนาคตนะครับผมก็ขออนุญาตเรียนด้วยความเคารพครับมันก็ เป็นภาระที่เกิด ก่อนหน้ารัฐบาลชุดนี้จะเข้ามาท่านอภิปรายถึงจำนำข้าวนี่ผมยังตกใจว่าท่านอยู่พรรคก้าวไกลหรือว่าอยู่กปปสกันแน่นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า ตัวนโยบายเหล่านั้นเนี่ยต้องย้อนไปในอดีตครับณณวันนั้นเนี่ย มันเกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรมากเพียงไรที่เขาได้รับเงินจากเช่นโครงการเช่นจำนำข้าวอย่างน้อยมันก็เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนทำให้พี่น้องเกษตรกรในวันนั้นเนี่ยเกิดความเข้มแข็งสามารถยืนได้ในลำแข้งของตัวเองลุกขึ้นมาได้อีกครั้งเพราะฉะนั้นเป็นนโยบายที่เป็นประโยชน์นะครับ วันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีภาระคงค้างมารัฐบาลชุดใดๆก็ตามเราก็มีความพร้อมครับในการที่จะเข้าไปดำเนินการรองรับในเรื่องของการ ในเรื่องของการที่จะไปแก้ไขไปไปปลดภาระหนี้สินเหล่านั้นซึ่งเป็นไปตามกรอบเวลาซึ่งมีข้อการตกลงกันระหว่าง ธนาคารรัฐต่างๆกับทางสำนักงบประมาณนะครับซึ่งภาระเหล่านี้ไม่ได้เป็นภาระที่เกินเลยต่อ เอส เอฟ ไอ ต่อสถาบันการเงินเหล่านั้นไม่ได้เป็นภาระที่เกินเลยต่อรัฐบาลที่จะไม่สามารถรองรับต่อภาระที่จะต้อง ชำระได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยังยืนยันครับว่ามาตรการ ผ่านธนาคารของรัฐหลายๆแห่ง ที่เรียกว่า เอส เอฟ ไอ เนี่ยยังมีความจำเป็นครับที่รัฐบาลยังจะต้องใช้ต่อในอนาคต เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มต่างๆนะครับออมสินก็คือเป็นผู้เป็นประชาชนรายย่อยธกสก็เป็นพี่น้องเกษตรกร นะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็ไปดูในเรื่องของบ้านของพี่น้องประชาชนที่มีรายได้ไม่มากนักนะครับเพราะฉะนั้นกลไกเหล่านี้ยังมีความจำเป็นที่ภาครัฐจะต้องเดินหน้าแล้วก็แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนต่อไปครับขอบพระคุณครับ